ได้เลยนะคะ เอฟเสื้อกันเยอะๆเลยนะ วันนี้พิเศษมากๆ พูดเลย คุณจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้เสื้อก่อนเขาก่อนใคร อยู่กับเราค่ะ วันนี้คุณช่วยทองผลประเสริฐค่ะ
สวัสดีครับผมโทนพงษ์ธีรรัตน์จำปานนท์ครับผม
ต้อนรับทุกท่านสู่บรรยากาศของเราในวันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นไปอย่างคึกคักมากๆ จริงๆ
เวทีแน่นอนวันนี้จะมีการแนะนำตัวทุกๆคนนะครับรวมถึงสมาชิกใหม่ของฉลามชล Chonburi FC ของเราด้วยนะครับ
รวมถึงผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ บอกไม้บอกมือได้เลย แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปที่บูธน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะคะใครยังไม่ได้คูปองหนูเช็คให้แล้วเหลือเยอะมากเลยฉันมีอีกเยอะมากเลยค่ะ เป็นแบบฉลามชลชลบุรีของพวกเรา
ครับผม
The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เฮ้ยผม
นี่อยู่ด้วยกันนะคะกับช้างชวนเพื่อนซี้คอบอลค่ะมารวมกันในงานฉลามชลคนกันเองนะคะ The Racing Shark โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสร Chonburi FC มาอย่างยาวนานค่ะพี่โทน
ครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเก็บตกบรรยากาศเก่าๆก่อนที่จะเข้าสู่การเปิดตัวเสื้อแข่งขันของฤดูกาลใหม่นะครับ
ใช่ค่ะพี่โทน เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้พาทุกคนมาพบกับนักเตะระดับตำนานที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ ร่วมแสดงความยินดีกับความยิ่งใหญ่ของสองแชมป์ฉลามชล Chonburi FC ในปีนี้ ขอเชิญเพื่อนซี้คอบอลฉลามชลทุกท่าน พบกับลีซอธีรเทพวิโนไทย
ขอเสียงปรบมือกระทืบเท้าต้อนรับ ผู้ชายคนนี้ลีซอธีรเทพวิโนไทย
วู้
ลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
ต่อมา ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจว่าคุณเป็นนักร้องแล้วคุณรอเพื่อนคนอื่นเขาด้วย
สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
คนต่อมาเอ็มสุทธินันท์ผู้กอง
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับตำนานของพวกเรา เอ็มสุธินันท์พุกหอม
เออจะมีท่าอะไรเหมือนรีซอร์ไหมคะเมื่อกี้
ไม่ไม่ดีกว่า
ครับ
คนต่อไปแบงค์ภูริทัศน์จาริกานนท์
ขอเสียงปรบมือดังๆให้แบงค์จุภูริทัศน์จาริกานนท์ หลายคนคิดถึงแบงค์นะวันนี้ได้คุยกันฮะ
โอ้โห
โอ้โห ขอโทษนี่ไม่หรือหมาวะเนี่ยหอนหน้าดู
เอาจริงๆน่าจะเป็นเป็นรีซอร์แหละเพราะว่าบาปอ่ะหนูแซวเล่นหนูแซวเล่นและคนสุดท้ายส่งเสียงต้อนรับบังดุลอดุลลาโซค่ะ
ครับ ฮะ ขอเสียงปรบมือให้บังดุลอาดุลลาโซ
แต่งตัวซะเรียบร้อยเลยอดุลลาโซเรา
ขอโทษนะครับ ข้อใดไม่เข้าพวก
อดุล
พี่เขาเฉียวขาด
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะเราจะมีความทรงจำกับเสื้อแข่งแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่เราจะได้เห็นชุดแข่งใหม่เพราะฉะนั้นนี่คือเวลาที่ทุกท่านจะได้พบกับเสื้อแข่งขันของสโมสร ChonburiFC ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก จะสวยงามสุดเท่อย่างไรไปชมกันค่ะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ไปพบกับเสื้อเจอร์ซี่ของชลบุรีของเรากันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่คือชุดแข่งใหม่ผลิตโดยแบรนด์กีฬาฝีมือคนไทย เอฟ บี ที โดยความพิถีพิถันโดยใช้เนื้อผ้านาโนไมโครโพลีเอ สเตอร์ที่ทนทาน ยืดหยุ่นสูง ไม่ยับง่าย ระบายอากาศดีเยี่ยม พร้อมคุณสมบัติป้องกันรังสี ยู วี ตกแต่งคอและแขนด้วยผ้าทอฟรีเทคสุดพรีเมียม โลโก้ดีไซน์สโมสรใหม่ ผสมผสานทอซิลิโคน silk screen อย่างมีมิติ ให้สัมผัสนุ่มสบายเมื่อสวมใส่ พร้อมเฉลิมฉลองสองโอกาสสำคัญในการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีช้างฉลามชล และแชมป์ไทยลีก สอง ด้วยการประดับองค์ประกอบสีทองในตัวเสื้อทุกชุดของฤดูกาลนี้ วางจำหน่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท และแฟนๆในงานฉลามชลคนกันเอง สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก คุณจะได้เป็นเจ้าของก่อนใคร วันนี้จองกันได้เลยก่อนที่เราจะจำหน่ายในทุกช่องทาง ส่งเสียงดังๆให้เพื่อสีคอบอลฉลามชลกันหน่อยแล้ว
เอาขอเสียงหน่อย และนี่คือเสื้อแข่งขันฤดูกาลใหม่นะครับ ของฉลามชล ChonburiFC นะครับ
เอาล่ะ ถามทั้งสี่คนดีกว่า เห็นแล้วแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ พี่ซอก่อนเลย
เอ้ยดีเลยฮะ ดีเลย ดีเลยสวยเลยสวยเลย
อันเสื้อเหรอครับ
เออน้องคนนี้อะไรนะพี่
เขา
ก็เสื้อใช่ไหมผมก็
เขาแฟนบอลเรานะเนี่ย
เสื้อใช่ เสื้อถูกแล้วเสื้อสวยมากฮะ
เออ ครับ
เป็นเป็นเสื้อเหย้าที่ถือว่าน่าเก็บอีกตัวหนึ่งเลยปีนี้สวยงามมากๆ แล้วก็พร้อมถึงมีประวัติของทีมอะไรด้วยมีสีทองเพราะว่าเป็นแชมป์อะไรด้วยฮะถือว่ามีเขาเรียกมีความหมายมากๆ
พี่แบงค์อะคะ
และบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับที่เราจะได้พบกับ นักเตะ ChonburiFC สำหรับสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก ขอเสียงดังๆให้สนั่นหวั่นไหว ให้พวกคนในให้ทุกคนในประเทศไทยรู้ว่า ChonburiFC พร้อมแล้วที่จะกลับมาท้าชิงกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงดังๆหนึ่งสองสามชลบุรี
ที่นี่ที่ไหน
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 ที่
ที่
นี่ที่ไห
นี่ที่ไหน
น
วู้
มาแล้วครับบรรดานักเตะนักฟุตบอลของเราในปีนี้นะครับไล่เลียงลำดับนักฟุตบอลที่จะขึ้นมาพบกับพวกท่าน ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งเควินเรเมนโดซาครับ
วู
เสียงกรี๊ดให้เควินเรเมนโดซา
้ ไปกันต่อที่หมายเลข สี่สิบหก นพคุณคตุน
ผู้รักษาประตูหมายเลขแปดสิบเจ็ดธนวัฒน์แป้นทอง
ผู้รักษาประตูหมายเลขเก้าสิบทิศนุคุปตนาวิน
ต่อไปเป็นลายนามผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเริ่มตั้งแต่หมายเลขสองสมาชิกใหม่กีเก้ลินาเลส
ต่อด้วยกองหลังหมายเลขสามฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์
กองหลังหมายเลขสี่กิตติพงษ์แสนสนิท
กองหลังหมายเลขหกทรงชัยทองชำ
ทรงชัยและสีผมใหม่ของเขา
สีทอง
ลำดับต่อไปสมาชิกใหม่ไอ้หนุ่มยูทูบเบอร์หมายเลขสิบสี่เจฟเฟอร์สันชาบิเนต
และผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามสันติภาพจันงอม
ลำดับต่อไปเจอกับกองหลังที่ไม่เคยคดโกงใครธนาเศรษฐ์สุจริต
และมาพร้อมกับสีเขียว และผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ดณัฐพงษ์สาริยา
ลำดับต่อไปพบกับกองหลังที่ทำประตูได้บ่อยจนกองหน้ายังอายจอร์จฟิลิปเป้ ท้ายเกมนี่ตัวขึ้นมาโมงเลยจอร์จฟิลิปเป้
นี่แหละนี่แหละไปกันต่อกับแผงมิดฟิลด์ผู้เล่นหมายเลขสิบสามเลสลี่อัมโบร
ลำดับต่อไปหมายเลขยี่สิบ สุขสันต์บุญตา
และหมายเลขสามสิบณัฐนันท์เบี้ยสำริด
ไม่ใช่อาร์มโอฮาน่านะครับ นี่ณัฐนันท์เบี้ยสำลิดนะครับไม่ใช่อาร์มโอฮาน่า
ไอตอนแรกอะเขาไม่คิดหรอกตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้ว
ลำดับต่อไปพบกับนักฟุตบอลสู้ชีวิต แม้แต่ขนมปังเขาก็เคยขายมาแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ปฐมชัยเสือสกุล
ทำไปเล่นไปหนูเคยซื้อของเขานะเขาโอนให้เข้าบัญชีภรรยาหมดเลย โอ้โห พ่อคุณเอ้ยเอาหมายเลขสามสิบสองรัชตาหมอรักษา
หมายเลขแปดสิบชัยธรเทพสุวรรณวร
และต่อด้วยหมายเลขแปดสิบแปดเควินอินาซิโอ
คนสุดท้ายในแผงกองกลาง หมายเลขเก้าสิบแปดณภัทรชุมปัญญา
แล้วเราไปต่อกันที่แผงกองหน้าหมายเลขเจ็ดเกรกฮูลา
ฮูฮูลาฮูลาฮูฮู ฮูฮูลาฮูลาฮูฮู เก๊กฮูลาในที่สุดผมก็ได้ร้องเพลงนี้ต่อหน้าเขา
โถซ้อมมาตั้งแต่หลังเวที
ลำดับต่อไป หมายเลขสิบเอ็ดอัปเปิลอิซา
เมื่อกี้เขามาเกียร์ร้อยอันนี้มาเกียร์สิบ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในสนาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดศิรภพวันดี
ลำดับต่อไปหมายเลขเก้าสิบสองต้นตะวัน ปุณธมุนี
หมายเลขเก้าสิบเจ็ดเริงชัยเกษดา
และคนสุดท้าย เพชรฆาตผมทองยิงหมดไม่สนทีมไหน สมาชิกใหม่หมายเลขเก้าสิบเก้าอูเค ฟาลิงเคน
รวมถึงสตาฟโค้ชและทีมผู้บริหารสโมสร ChonburiFC ผู้จัดการทีมโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นและเลขานุการสโมสรค่ะคุณธิติกรอาจวาริน
เสียงปรบมือ
รวมถึงทีม
เสียงปรบมือดังๆมาเรื่อยๆนะครับ
ทีมงานหลังบ้านทำงานอย่างหนัก ปรบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยจ้ะ
โค้ชโจอยู่ตรงกลางแหมโค้ชโจนี่ถ้าใส่เสื้อขาวนี่ใช่เลยนะครับ ถ้าเอาเอากระโถนมาสักใบเนี่ยอาจารย์เบียร์เลยนะฮะ
และแน่นอนค่ะในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญประธานสโมสร ChonburiFC ส่งเสียงดังๆให้ท่านวิทยาคุณปล
ปืรบมือต้อนรับท่านประธานสโมสรของพวกเราครับ
ม
ขอเสียง ChonburiFC หน่อยครับ ยังดังไม่พอนะครับ ขอเสียง ChonburiFC หน่อยครับ เอาใหม่ลูก แจ๋วมากนะครับ ก็ก่อนอื่น ต้องขอสวัสดีนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ของผมตรงนี้นะครับก็คือ เวลาเขาลงในสนามก็คือผู้เล่นคนที่สิบเอ็ด แต่พวกเราที่อยู่ที่ลานตรงนี้คือผู้เล่นคนที่สิบสองจริงไหมครับ ผู้เล่นคนที่สิบสองนี่ถือว่ามีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เป็นเสมือน กำลังใจ เป็นแรงผลักดันนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นคนที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดคนที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับเขามุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อแฟนบอล ChonburiFC ของเราทุกๆคนนะครับฉะนั้นวันนี้ ชลบุรีของเรานั้นเรามีความภาคภูมิใจ ที่ตอนนี้ เรากลับมายืนอยู่ที่ที่ควรจะเป็นที่ของ ChonburiFC ใช่ไหมครับ เรามีประสบการณ์นะครับมาอย่างยาวนานวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ผมอยากจะขอบคุณ นักบอลของเรานะครับ ที่เคยผ่านมามากมายเลยนะครับตั้งแต่ อดุลละโซนะครับลีซอ ทางเอ็มแบงค์นะครับวันนี้มาพบปะกับพวกเรานะครับในวันนี้นะครับชลบุรีของเรากลับคืนมาสู่ทีหนึ่งนะครับ เรามีเป้าหมายว่าเราจะต้องเดินไปนะครับอยู่ในที่ที่เราควรจะเป็นนะครับปีนี้นะครับ หลายคนถามผมว่า ชลบุรีขึ้นมาสู่ทีหนึ่งแล้ว เราจะ ทำยังไง เราคงได้เห็นนะครับว่าเรามีการพัฒนา เรามีการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับเราเจริญเติบโตนะครับไปสู่อนาคตนะครับฉะนั้นปีนี้ที่เรากลับขึ้นมาสู่ทีหนึ่งนะครับชลบุรีของเรานะครับเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับวันนี้ โค้ชโจนะครับก็คุยกันเราทีมงานทุกคนคุยกันว่าปีนี้เราตั้งเป้าว่าชลบุรีต้อง top five ดีไหมครับ เราไม่บอกหรอกว่าเออเราจะ แชมป์นะครับ เราขอ top five นะครับรวมทั้ง ฟุตบอลถ้วยนะครับโดยเฉพาะช้าง เอฟ เอ ครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่นะครับเราให้ความทุ่มเทนะครับเราเชื่อว่าปีนี้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทีมบริหารทีม โค้ชทุกคนแล้วก็ผู้เล่นทุกคนรวมทั้งกองเชียร์นะครับ ChonburiFC ของเรานั้นนะครับเราจะเดินไปสู่เป้าหมายนะครับการเป็น top five ของที่หนึ่งในปีนี้ให้ได้นะครับ และ สิ่งที่ผมต้องขอขอบคุณ ก็คือผู้สนับสนุนนะครับ เดี๋ยวเราคงจะมีการเปิดตัวผู้สนับสนุนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าชลบุรีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ถ้าขาดการสนับสนุนจากพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีนะครับขอให้แฟนคลับของเราทุกคนนะครับปรบมือให้กับสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ครับในนามของ ChonburiFC นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ไม่ว่า ทีมเหย้าหรือทีมเยือน ไม่ว่าเราจะชนะ เราจะแพ้ เราจะเสมอนะครับ ขอให้แฟนคลับ ChonburiFC ของเราทุกคนนะครับ เราจะเดินหน้าไปด้วยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับคุณวิทยาคุณปื้มท่านประธานสโมสร ChonburiFC นะครับ
นึกถึงใคร โอ้โห
เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วและอดิศักดิ์ไกรสอน
และนี่คือถ้วยแชมป์สองใบที่ภาคภูมิใจของเรา แชมป์ไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และแชมป์ ยู สิบสาม ช้างจูเนียร์ครับ เพราะฉะนั้นจากนี้เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกัน ที่นี่ที่ไหน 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 สาม
และขอแสดงความยินดีกับเพื่อนซี้คอบอลฉลามชล และขอแสดงความชื่นชมในผลงานของสโมสร ChonburiFC ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ